ป๋าหันหลังมาขออนุญาตลงไปเวียทานทั้งคู่นะขึ้นไปหน่อยพี่เนาะ
ครับครับ
ขึ้นไปหน่อยพี่ เออขึ้นไปหน่อยป๋าเออ
ปวดเข่า
อะขออนุญาตลงไปเวียทานทั้งคู่นะป๋านะเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ พี่ผู้ชายก็ไปใส่บาตรสักร้อยหนึ่งนะ
ครับ
ไปปล่อยปลาสักห้าตัวนะ ซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยนะ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อุทิศให้กับงู ปลา และก็แมวอะ เกี่ยวข้องอะไรกับงู เป็นวิญญาณงู วิญญาณปลาแล้วก็แมวเคยเลี้ยงแมวป่ะน่ะฮะ
มีแต่แมวจร
แมวผมให้อาหารทุกวัน
ฮะ
มีแต่แมวจร
แมว
แมวจรมาเยอะเหรอ
ทีละตัว
มาตัวเดียวค่ะ
เหรอ เออ
ให้อาหารทุกวันนะตีสี่ตีสามมาเรียกแล้ว
อ๋อ แสดงว่าเกี่ยวพันกับแมว
ไม่แต่สมัยก่อนนะเลี้ยงลูกชายเขาเลี้ยงเปอร์เซียไงสองตัวหนึ่งสองใช่แล้วก็ออกลูกมาเจ็ดตัว
แมวเหรอ ตายไปยัง
ไม่ตาย
ไม่ตายหนูให้เขาหมด
เออทำบุญเกี่ยวกับแมวนะของพี่ผู้ชายนะ
ครับ
งู ใช่ไหมปลา และก็แมว ปลาไปทำอะไรเขาน่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะผมเคยตกปลาไม่เคยได้สักที
ฮะ แต่โดนมันใช่ไหม
ช็อต feel
เคยโดนมันไหม
ไม่เคยเลย
เออ ไปทำเนี่ย เอาตามวิญญาณที่ผมเห็นน่ะ
ครับ
อุทิศไปงูปลาแมว ไปทำบุญเท่าไหร่นะ
ครับ
ใส่บาตรใช่ไหม
ครับ
ใส่บาตรร้อยหนึ่งป่ะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยปลาห้าตัวนะ
ครับ
อุทิศงูปลาแมว อ้าว ดูสิหายปวดหลังยัง
เข่าฮะ
นั่นแหละเสกไปทั้งตัวเลยนะ
ครับ
ลองเดินดูที่พี่ ถ้ามันโล่งก็รีบไปทำบุญนะ
ครับ
ทำให้ไวนะ
ครับ
วันสองวันนี้ควรทำแล้ว
ครับ
โล่งไหมพี่
เบาหน่อยครับ
เออ ไม่มีอะไรหรอกพี่ไปทำแค่นั้นนะ ผมเสกเวลาเสก ผมเสกทั้งตัวเลยนะอ้าวคุณพี่เป็นไร เอานะปอบเยอะจังวะเนี่ย
น่าหนูปวดหลังอ่ะเวลาไอแล้วเจ็บเจ็บ
เนอะ ปอบนะเนี่ย วิญญาณปอบทั้งนั้นเลย
แล้วหนูจะแปลกนะอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เห็นนู่นเห็นนี่อ่ะ
อืม
บ้านสี่ชั้นหนูอยู่ไม่ได้เลยคนเดียวนะ
ปอบสามเลยสิงอยู่ในตัว อสุรกายอีกหนึ่ง งูอีกหนึ่งจบเลยหกร้อยวัดไหนก็ได้
ทำงานไม่ส่ง
ได้ อุทิศให้กับปอบสาม
เออ
อสุรกายหนึ่ง
อ๋อครับ
งูอีกหนึ่งนั่นแหละเท่านั้นแหละ เราก็จะโล่งแล้ว สวดมนต์บ่อยๆนะ เข้าใจไหมไม่ต้องไปรับของรับขันอะไรนะ
ผมยังไม่ได้น้ำมนต์เลย
เออรับมั้งเปล่าเนี่ย
ไม่
เออไม่ต้องไปรับนะ สวดมนต์ที่บ้านอย่างเดียว เนาะ
มาจากไหนอะคะ
ไม่รู้เจ้ากรรมนะมั้ง
อ๋อ
นี่ผมมนต์ให้เขาแล้วเนี่ย เอาเอาขอขวานหน่อยเอาขวานให้เขาหน่อยเอาจะทำได้แล้ว เดินดูที่พี่ลงไหม เดินก่อนลงไหมลุกก่อนลงไหมรีบไปทำบุญนะนะทำวันสองวันรีบทำเลยทำวันนี้ได้ก็ยิ่งดี
ของแม่เท่าไหร่นะ
ลงไหม เออ หน้าใสแล้วมีอะไรเนี่ยผมน้ำมนต์หลังที
สักสักด้วยไหมจะสักไหม
เอ้าโชคดี